สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่กำลังฝึกตัดผมหรือว่าเรียนตัดผมใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามที่ช่องผมได้นะครับ เพราะว่าจะมีคลิปมาแนะนำกันแทบจะทุกวันเลยนะครับผมครับผมวันนี้เราก็จะมาดูนะครับว่าการตัดทรงนักเรียนนะครับ ที่พี่ได้ถามมาว่า ตัดทรงนักเรียนทำไมลบเหลี่ยมยากจังครับ ตรงเป็นลูกแก้วนะครับผมเราก็จะไปดูกันเลยครับว่าทำไมถึงได้ลบเหลี่ยมยากแล้วทำไมต้องมีเหลี่ยมเยอะขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็วิธีการตัดเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมานะครับตัดทรงนักเรียนนะครับที่พี่ๆได้ถามมานะครับ เวลาตอนที่ออกหน่วยนะครับผมว่าทำไมทรงนักเรียนตัดยากกว่ารองทรงหรือรองทรงสูงอีกนะครับผม เพราะว่าลบเหลี่ยมไม่ได้นะครับผมช่วงลูกแก้วนะครับพี่เขาบอกนะครับ การที่ลบเหลี่ยมยากก็แสดงว่า น่าจะไถขึ้นไปแล้วก็หยุดนะครับผมนะครับพี่ถามมาก็ ช่วงลูกแก้วก็จะเก่งครับแล้วก็หยุดแล้วก็ไม่ได้เพเยอออกก็ประมาณนั้นนะครับพี่เขาบอกครับ ถ้าถึงช่วงลูกแก้วก็ให้ตัดเฉียงเพเยอปัตเตอร์เลียนออกไปเลยนะครับ เพราะว่าปัตเตอร์เลียนจะไม่กินตรงเข้าไป อยู่กลางอยู่แล้วนะครับผมเพราะถ้าเราเพเยอออกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้วิ่งตามรูปหัวไปนะครับผมช่วงลูกแก้วสุดก็จะขาดออกไปเองนะครับไม่ต้องเกร็งนะครับ โดยที่เราใช้ตัดก็เป็นไร้สายนะครับผมเหมือนเดิมครับผม จะเริ่มจากฝั่งทางด้านซ้ายหรือขวาก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่จะถนัดนะครับหรือขึ้นด้านหลังก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำให้ขึ้นทางด้าน ข้างนะครับผม แต่ช่างก็บอกว่าเห็นบางช่างนะครับที่ไถรอบแบบนี้นะครับ ไถรอบลูกแก้วแบบนี้นะครับแล้วก็มาเก็บด้านหลังนะครับอันนั้นก็ แสดงว่ามีฝีมือขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วครับหรือว่าไปเห็น เขาตัดในร้านประมาณนั้นนะครับก็ไม่ต้องไปเลียนแบบเขานะครับผม เรายังช่างมาอยู่เราต้องขึ้นที่ด้านข้างนะครับผม ให้ฟันปัตเตอร์เลียนนะครับแนบสนิทไปกับหนังศีรษะลูกค้านะครับไถเหมือนเราใส่ไม้ไปนะครับผม ตรงนี้แหละครับที่ช่างไถและไปหยุดไว้แบบนี้นะครับถ้าไปหยุดแบบนี้ก็จะเป็นชั้นนะครับหรือว่าเป็นขอบเวลาเราใช้หวีเก็บก็จะ เก็บยากนะครับผมให้เราใส่เสยขึ้นไปแบบนี้นะครับ เดี๋ยวดูมุมนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับผม เฉยไปแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าจะไม่กินตรงกลางอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ ใส่ติดหนังศีรษะวิ่งตามไปเลย เราไม่ได้ทำแบบนั้นมันก็ ไม่โดนด้านบนอยู่แล้วนะครับผม เรามาดูทางด้านหลังกันหน่อยนะครับ ต้องขอประทานไปนิดนึงนะครับสำหรับมุมจะมืดนิดหน่อยนะครับ ส่วนมากช่างใหม่ก็จะไถมาแล้วก็หยุดแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับผม ต้องใส่แล้วเสยไปแบบนี้เลยนะครับผม ปล่อยให้สุดจาก มุมลูกแก้วไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่โดนด้านบนอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไถไปตามศีรษะนะครับ เพราะช่วงลูกแก้วก็จะสุดอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขาดแล้วก็สุด เส้นผมก็จะขาดแบบเรียงตัวกันไปนะครับ ผมก็จะทำให้เราลบเหลี่ยมได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกมุมด้านข้างก่อนนะครับผม เดี๋ยวขอเก็บที่เหลือด้านล่างก่อนนะครับ มีพี่ๆถามมานะครับว่ามีสายกับไร้สายนะครับ เวลาออกหน่วย ตัวไหนใช้ดีนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไร้สายนะครับ ในความคิดของผมนะครับ เพราะว่าหนึ่งนะครับ จะไม่มีสายมาเกะกะหรือว่าพันขาเรานะครับ ช่างใหม่นะครับ แน่นอนนะครับ กับอาการที่ตามมานะครับ เวลาออกหน่วยตัดหนึ่งคือเก่งนะครับผม เสื้อผ้าไม่ต้องห่วงครับ เหงื่อโชกเลยนะครับสำหรับช่างนะครับ เพราะว่ากลัวตัดออกมา ไม่สวยนั่นเองนะครับผม ให้เราหายใจลึกๆนะครับ ให้เราหายใจลึกๆ เรามาดูทางด้านฝั่งทางนี้นะครับผม บางช่างนะครับบอกว่า ลบเหลี่ยมนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ลำบากนะครับ เหมือนเดิมครับ ไถขึ้นไปแล้วก็เผยฟันปัตเตอร์เลียนออกนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะสุดอยู่ตรงลูกแก้วอยู่ดีนะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าให้เราสะบัดข้อมือนั่นแหละครับ เวลาเราลบเหลี่ยมก็จะลบง่ายขึ้นนะครับผม เพราะว่าไม่มี ขอบเยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าถ้าเราไถไปแล้วไปหยุดไว้นะครับ จะมีขอบเยอะนะครับ เวลาเราลบเหลี่ยมก็จะยากนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็ใช้หวีเก็บนะครับ เก็บให้มีความเงาขึ้นนะครับผม ครับผมทีนี้เราก็จะมาลองตัดด้านบนดูนะครับ ส่วนด้านหน้าลูกค้าก็น่าจะออกนิดเดียวก็พอครับ เพราะว่าจะ ด้านหน้าก็ถือว่าสั้นอยู่นะครับผม เอาออกให้เหลือสัก4 เซนนะครับผม ลูกค้าก็จะ เล่นกับน้องนะครับ ไม่ หันหน้าหันหลังไปเรื่อยนะครับผม <laughs> ครับผม เอานั่งนิ่งๆก่อนครับ ครับผมวันนี้นะครับผมเราก็จะ มาลองนะครับ ตัดทรงนักเรียนนะครับ ที่พี่ๆได้ ถามกันเข้ามานะครับว่าการลบเหลี่ยมนะครับ หรือว่าตัดแล้วนะครับ ลบเหลี่ยมยากนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ วิธีที่2นะครับ เวลาตัดด้านบนนะครับ อย่าลืมนะครับ นิ้วนะครับ ให้แตะสัมผัสที่หน้าผากลูกค้าไว้นะครับผม เพราะว่าเราจะได้ ตัดได้หวีแบบไม่สั่นนะครับ แล้วก็มีนะครับ ถามว่าทำไมตัดแล้วเป็นคลื่นนะครับผม เพราะว่าไม่ได้ดันผมกลับหลังนั่นเองนะครับ อุ้ยประธานโทษเพราะว่าไม่ได้ดันหวีกลับหลังนั่นเองนะครับผม พอเราตัดผมไปแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับ ดันหวีกลับหลังนิดนึงนะครับ เพราะว่าให้เส้นผมได้ชี้ตั้งขึ้นนะครับ ถ้าเราตักหวีเข้าไปแล้ว ไม่ดันตัดออกมาก็เป็นคลื่นนะครับผม เพราะว่าเส้นผมได้ล้มตัวนะครับ ล้มตัวตามหวีนะครับ ให้ ดันกลับหลังนิดนึงนะครับ ตักผมไปแล้วให้ดันกลับนะครับ เพราะว่าเส้นผมจะได้ตั้งขึ้นแล้วก็ ฟันปัตเตอร์เลียนก็จะได้กินผมได้หมดนะครับผม แล้วก็จะเห็นนะครับว่ายังเหลือขอบด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ตัดเข้าไปแล้วดันนะครับตัดเข้าไปแล้วดันนะครับ แต่ถ้าผมตัดเร็วขึ้นก็จะเหมือนกับว่าไม่ได้ดันกลับหลังนะครับแต่ว่าดันกลับนะครับแต่ว่าอาจจะ ดูไม่ทันนะครับผมก็เลยตัดทำแบบช้าๆนะครับ เพราะว่าผมจะล้มมาด้านหน้านะครับถ้าเราไม่ดันกลับหลังเส้นผมจะไม่ตั้งขึ้นบนหวีนะครับ ก็อาจจะมีเศษเส้นผมติดนะครับผม ยังดูไม่ออกก็ให้เราใช้ ไดร์เป่าออกแล้วก็เหลือใช้แปรงปัดนะครับก็จะได้ดูว่าตรงไหนยังไม่เกลี้ยงนะครับผม เห็นไหมครับด้านหน้านะครับเหมือนกันนะครับ ตักเข้าไปนะครับแล้วดึงกลับนะครับ เพราะว่าเส้นผมนะครับจะล้มตัวไปทางด้านหน้านะครับ เพราะว่าบางท่านก็เส้นผมไม่ตั้งนะครับจะล้มแบบตัดยากมากเลยนะครับ ถ้าตักเข้าไปแล้วให้ดึงกลับนะครับ ตีโค้งลงด้านข้างนะครับผม ถ้ายังเป็นดำๆอยู่เราก็ให้เราใช้หวีเล็กก็ได้นะครับ แต่ต้องงัดซี่หวีออกด้วยนะครับผม ไม่ใช่ ไม่งัดซี่หวีแล้วซี่หวีจมไปก็จะตัดก็จะทำให้ลึกเข้าไปอีกนะครับ ต้องงัดซี่หวีถ้าจมแบบนี้ไม่ได้นะครับผม ถ้าจมแบบนี้ก็ ไม่เสร็จนะครับก็จะทำให้ถลำลึกเข้าไปตรงกลางศีรษะลูกค้าได้นะครับ ต้องให้งัดซี่หวีขึ้นเล็กน้อยนะครับผม และก็ใช้ตรงปลายฟันหรือว่าด้านข้างตะแคงตัดนะครับของปัตเตอร์เลียนนะครับ ครับผมเราก็จะมาลองใช้ไดร์เป่าดูนะครับว่าจะมีตรงไหนยังเหลือบ้างนะครับ จะบอกเลยนะครับว่าน้อง พกทะเลทรายมาบนหัวเต็มเลยครับผม <laughs> น้องเขาเพิ่งเล่นดินมานะครับ สุดยอดจริงๆครับ ก็จะมีคลื่นตรงด้านหลังก็จะเห็นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แต่ตอนนี้มีลูกค้ารอคิวอยู่นะครับ ก็เลยเอาแบบ ชี้ตรงจุดที่พี่ได้ถามมานะครับผม ตรงนี้ยังเป็นลายดินๆอยู่นะครับ ก็เล่นกับน้องนะครับผม โอ้โหครับ ต่อไปครับทะเลทรายคนที่สองครับ <laughs> ครับผมขอเวลาโฆษณาด้วยนะครับผม สำหรับอาจจะมีผลดี สำหรับช่างใหม่ที่ยังใช้มีดโกนไม่เก่งนะครับผม ตัวนี้เลยครับ ตัวกันขอบนะครับ แต่งฟันรับคมแล้วนะครับผม มีความคมกริบนะครับ สำหรับช่างที่ยังใช้มีดโกนไม่เก่งหรือว่าใช้ หรือช่างที่เทพแล้วก็สามารถสั่งได้นะครับ เหมือนเดิมครับ มีดโกนตกงานครับ ไม่มีวี่แววของขนเหลืออยู่เลยนะครับ เนียนกริบครับ ครับผมสามารถสั่งได้ที่ ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตรงนี้เลยนะครับผมตัวกันขอบ แต่งฟันรับคมเรียบร้อยแล้วนะครับผม โดยทีมงานมืออาชีพนะครับ ขนาดผมลูกค้าท่านนี้เป็นเส้นเล็กนะครับผมก็ยังเห็นความคมชัดนะครับ ถ้ายังใช้มีดโกนไม่เก่งนะครับ ก็ฝึกใช้ตัวกันขอบไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้มีดโกนนะครับ ฝึกตามคลองหรือตามเส้นนะครับ ที่เราได้ ตีเส้นไปแล้วนะครับผม มาดูทางด้านหลังใบหูครับ เนียบสุดๆครับผม ส่วนด้านล่างนะครับ ปาดเลยครับปวดเลยนะครับผม เรียบร้อยครับผม มีความคมชัดสูงครับ สำหรับท่านที่ฝึกมีดโกนไม่เก่งก็จะทำให้งานช้านะครับผม ถ้ามีตัวกันขอบที่ดีก็จะ งานก็จะเร็วได้ขึ้นนะครับผม เร็วขึ้นนะครับ ครับ มาดูท่านนี้นะครับ ผมได้ ใช้ตัวกันขอบแล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับ เหมือนมีดโกนเลยนะครับผม คมชัดครับ มีดโกนตกงานครับ